คือเรียงใส่จานนี่ก็
เอาปลาลงมาก่อนครับ
ดูหน้าคนเรียงก่อนนะฮะดูหน้าคนเรียง
แซ่บแน่นอน น้ำนิดนึง
เอาน้ำราดนิดนึง
โอเค โอ้
เอา
ครับ
คอยสังเกตนะครับว่า ปลานิลจะทอด
ภูผายะลาอะไร
วันนี้ผ่านต้นมะม่วงเบานะฮะมะม่วงเบา กะว่าจะทำกับข้าวเดี๋ยวจะให้เชฟยอดกระทะสั่นนะฮะเชฟยอดกระทะสั่นนะทำกับข้าวแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวเก็บมะม่วงเบาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวตอนเย็นกันนะครับมาดูกันว่าเชฟยอดวันนี้เชฟยอดจะ ดัดแปลงมะม่วงเบานี่เป็นอะไรนะครับ มะม่วงเบาหน้า บ้านพักสวทยะลาเยอะแยะเลยนะเยอะมากเยอะมากใครต้องการมาเก็บก็ได้เลย เยอะนะครับ
เอาลูกใหญ่ๆพอพี่
เอาลูกใหญ่ๆนะ
มันปอกไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวดิหาเก็บมะม่วงก่อน เรียบร้อยนะฮะได้มะม่วงเบาไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ ดัดแปลงทำกับข้าวกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรดี คุณผู้ชมครับก็มาผมพาคุณผู้ชมมาที่ครัวของเชฟยอดกระทะสั่นนะฮะเชฟยอดกระทะสั่นคนอื่นเขาเชฟกระทะเหล็กแต่นี่คือเชฟยอดกระทะสั่น ไปดูกันว่าเชฟยอดกระทะสั่นเนี่ยจะมีเมนูเด็ดอะไรมาฝากเราวันนี้ครับ
ต้องไอ้นี่ ปลาอะไรนะ อ๋อเป็นน้ำชูรส
น้ำชูรสนะ
อย่าง
น้ำชูรสเป็นเครื่องปรุงเท่าที่มีนะเครื่องปรุงคือเครื่องปรุงแบบบ้านๆเท่าที่มีไม่ต้องอะไรมาก โอ้นี่คือ อันนี้เป็นน้ำอะไร
น้ำนัวครับน้ำนัว
น้ำนัวน้ำนัว ดูทรงนะฮะว่าจะออกมาประมาณไหนวันนี้
อุปกรณ์ เครื่องมือเหรือครับ
ไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญในการทำเมนูนี้
มีมะม่วงครับมะม่วง
มะม่วง
แล้วก็
ปลานิลแดดเดียว
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว
โอเค
ปลาจากทะเลสาบ
ตัวนี้สดจากต้น ดูหน้าเชฟแล้วก็โอ้โหตั้งใจทำมาก อันนี้เป็นเทปแรกนะครับสำหรับการทำอาหารของเชฟยอดกระทะสั่นเพราะฉะนั้นอาจจะ อร่อย มากเกินไปเพราะตั้งใจด้วยการทำด้วยใจ เอาสับมะม่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ เป็นการหั่นอันนี้อะไรส่วนประกอบต่อไป
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะฮะดูสังเกตดูมือเชฟยอดก่อนว่ากระทะจะสั่นขนาดไหน
ชีไปเรื่อย
ผักชีฝรั่ง
ภูผายะละอะไรนั่น
มาดูวิธีการดูการตั้งหน้าตั้งตาทำนี่ก็สุดยอดนะฮะเชฟยอดกระทะสั่น น้ำให้ช่วยให้การ ทำอาหารลื่นขึ้น
คล่องตัว
คล่องขึ้น เราก็จะดูนะครับว่าคลิปนี้จะได้กี่วิวครับ กี่วิวนะฮะ โอ้พริกนี่ต้องหั่นงี้
ขาดหันขาด
ใช้พริกอะไรครับ
พริกอะไรก็ได้ครับ
ไม่เผ็ด
พริกอะไรก็ได้ที่เผ็ด ปลา ที่ถือมาคือน้ำปลาเหรอ
บิวบรรยากาศที่
ไม่มีแค่นั้นแหละ มีเท่าที่เห็น
เยอะอีกเองง่าย
อันนี้ปลาแดดเดียวปลานิลแดดเดียว ต้องใช้ไฟแรงไหมครับเนี่ย
ปานกลางนะปานกลาง
ไฟปานกลาง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไฟปานกลางมันเท่าไหร่ 2,000 เลย
วิธีการทอดปลานะครับ
ทอดยังไงไม่ให้ปลาไหม้ ไม่ให้กระทะไหม้นะ
มะม่วง3 ลูกปลานิลกี่ตัว
ปลาเดี๋ยวต้องดูอีกที
ปลานิลแดดเดียวกี่ตัว
ประมาณ10 ตัว
10 ตัวมันไม่เยอะเกินไปเหรอ
น้อยเดี๋ยวมันจะหดลงเอง
อ๋อมันจะหดลง
โอ้โห ร้อยเดียวร้อย
เหลือ1,000
ให้อ่อนๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ 100โอ้นี่แห้งไหม้แล้วนะไหม้แล้วเชฟยอดไหม้เรียงเนี่ย
ยัง
ยังนะ
ไฟอ่อนๆ
อ๋อเชฟยอดบอกว่ากำลังพอดี พักด้วย
ดูช้อนนะครับดูช้อนนะครับ
ต้องให้เข้ากับกระทะครับ
โอ้โห โอ้โห
ให้มันหดลงหดลง
มันไหม้แล้วมั้งเนี่ย
ยัง
อุ้ยมันไหม้แล้วเนี่ย
ปลานิล
แล้วอะไรกันเนี่ยอาชิ
ปลานิลสองทะเล
อะไรกันเนี่ยมายุ่งกับอะไรกับเขาด้วยเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันปลาด้วย น้ำมันไม่ต้องเยอะ เราสังเกตนะครับว่า ปลานี่มันจะทอดแป๊บเดียว ทอดปึ๊บทอดกรอบแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าเขาสุกด้วยแดดมาแล้วด้วย
ทอดกรอบทอดมากไม่ได้มันไหม้ วันนี้เชฟยอดเนี่ย
ไป
ทำตามวัตถุดิบที่มีนะไปเก็บมะม่วงมาแล้วก็มีปลานิลในตู้เย็น
ครับ ในตู้เย็น
นะนอกจากนี้ก็มีเครื่องปรุงที่ผสมไว้ก็คือมีมะม่วงเบา ผักชีฝรั่งแล้วก็พริก ดิบลี
พลิกไม่ใช่คว่ำใช่ไหมพี่
ไม่คว่ำฮะ
ไม่คว่ำพลิก
พริกไม่พริกก็หงาย
แต่ไม่รับสุดรับ
เอา
ครับ
ไม่รับ
แล้วอันนี้คือเอามะนาวมาทำไมเนี่ย
เพิ่มความซีดหน่อยครับ
เพิ่มความซีดแล้ว
ตัดมะนาวนิดหนึ่ง
เฉพาะมะม่วงเนี่ยมันไม่เปรี้ยวเหรอ
อ๋อเพื่อจะให้มัน เรียกน้ำให้มัน
หรือเปรี้ยวแล้วก็ให้มันเปรี้ยวกว่านั้นอีก
จี๊ดกว่าหน่อย
โอ้
ก็จะได้แบบส้ม
ส้มๆ
ส้ม
ส้มๆคือไม่ใช่คนส้มๆถ้าคนส้มๆนี่ <laughs> ยุ่งหน่อย คนส้มๆอธิบายหน่อยคนส้มๆเนี่ยภาษากลางมันเป็นยังไงคนส้มๆ
เออ
ภาษาใต้
ภาษาใต้เหรอ
ภาษาใต้คือคนส้มๆแต่ว่าภาษากลางมันแปลว่าอะไร
ส้มๆคือยังไงอ่ะเปรี้ยว สาวเปรี้ยวสาวห้าวอะไรเนี่ย
สาวเปรี้ยวสาวห้าวเลยนึกว่าคนไม่เต็มคนไม่ค่อยเต็มส้มๆไปได้แล้วเดียวเลย
ส้มๆกล้า ส้มๆไปได้หลายแนว ครับ ส้มคนละเรื่องกันบางคน
แรงตายฟังที่
แต่ภาษาใต้ก็ว่าไม่กลบไง
ไม่กรอบ
ส้ม
ไม่ก็
ส้มๆบางทีก็ว่าคาดเราบางทีว่าเกินนะ
ๆไม่กลบ
หม้อ
หม้อยำครับ
เอาออกไม่ได้แล้วเชฟยอด เชฟยอดเอาหม้อออกไม่ได้
จับหม้อไม่ค่อยได้สั่น
เริ่มสั่นแล้วเริ่มสั่นแล้ว
โดนหม้อไม่ค่อยได้หรอ
เจอโดนหม้อเชฟยอดนี่โดนหม้อไม่ค่อยได้ ถ้าโดนหม้อนี่สั่นเลย
ห่างเหินนานโอเค
ห่างเหินจากหม้อมานาน ต่อไป
เราเตรียมยำ
ทำน้ำยำ
เอาเทปลาลงไป อันนี้เราไม่สับเลยเหรอเราตำยำเป็นตัวตัวเลย
เครื่องยำทุกอย่าง ยำเป็นตัวเลยครับ
อ๋อยำเป็นตัวตัวนะ
ยุงครับยุง
มันดู
อ๋ออันนั้นยุงไม่ต้องบอก
ยุง
ยุงอยากกินปลาแล้วมั้ง
นี่ครับ โอ้
เทลงไป
โหได้หม้อใหญ่อะ
กวาดไหมกวาดลงหน่อย
ไม่กวาด
เสียดาย
บังกล้องบังกล้อง
ไม่เป็นไร
โอเค น้ำตาลครับน้ำตาล
อันนี้ชูก้า
sugar
น้ำตาลนี้ไม่ต้องเคี่ยว
sugar
ใส่ไม่ต้อง
sugar เลส
ใส่แบบไม่ต้อง ตวงเลยนะ
ไม่ต้องครับ
ฝีมือ
ฝีมือไม่ต้องตวงเลย
ใช้จังหวะ
อยากใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลย
ครับ
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่าปลาเค็ม
ซอสฟิช
ไม่ต้องเยอะสักครึ่งขวดพอ
อยู่แล้ว อืม
ต่อไป หาอะไรเชฟยอด
นี่ครับ
อันนี้คือผงนัวผงนัว
ผงชูรส
ผมว่า
ผงนัวอันนี้นี่
อ๋อมีกรรไกร
<laughs> เชฟยอดใช้วิธีแบบ
โบราณด้วย
บอกแล้วให้ใช้ผู้ช่วยกุ๊ก
อันนี้
ผงนัวผงนัว
อันนี้ไม่ร่วงนะครับเมื่อเขาเคยบอกแล้ว
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวผมร่วง
ใส่มากใส่มากอร่อยมาก
มาก
ใส่น้อยอร่อยน้อย
ไม่ร่วงครับหล่นหมดแล้วแต่ว่า
เติมความแซ่บด้วยพริกป่นนะ
พริกป่น
พริกป่น
อันนี้คือพริกป่นพริกป่นสำเร็จรูป
ครับเพราะ พริกสดเรามันเป็นเราหั่นเป็นลูกโดด
ทุกวันนี้พริกป่นนี่เขามีสำเร็จรูปไว้ให้ละ
ครับ
เผ็ดจัง
มาครับ
โอ้คน
มะม่วงมะม่วงเยอะมะม่วงเยอะ นี่แหละที่ต้องมีมะนาวเพราะว่ามันยังไม่มีน้ำ
อืมอ๋อก็เลยใส่มะนาวเข้าไป
น้ำมันไม่ออกเท่าไหร่
จริงๆมันเป็นน้ำยำไหม
ใช่มันบางคนก็ทำน้ำยำไว้ต่างหากอีก
อันนี้สูตรเชฟยอด
หม้อสั่นแล้วพี่หม้อสั่นแล้ว
จับหม้อไม่ได้จับหม้อสั่นเลย ห่างเหินหม้อมานาน
ถ้าหม้อสั่นนี่ใกล้เสร็จแล้วพี่
ห่างเหินหม้อมานาน
หน้าหม้อสั่น
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
สั่นยัง
ห่างเหินหม้อมานาน
น้ำตาลอีกสักหน่อยนะ
อ๋อน้ำอันนี้น้ำปลาไม่ใช่น้ำตาล
เฮ้ยน้ำปลาเยอะ
เดี๋ยวน้ำตาลอีกสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
พูดรัดกันก่อน
เออเอาพูดในอนาคตเอาอนาคตเราพูดก่อน ใส่น้ำตาลเข้าไปอีก
ไม่นั้นหม้อไม่หวานเดี๋ยวหม้อ
เออ
เปรี้ยวเกิน โอ้เริ่มหอมนะครับ เริ่มบอกส้มๆนะ
โอ้
โทษนี่
อืม อุ้ยเอามือเลยเหรอโอ้ระดับเชฟยอดต้องใช้มือเลย
นะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ
ชิมชิมชิม เอาเดี๋ยวมือชิมนี่เป็น นักชิมจากฝรั่งเศส
โอ้มะม่วงเปรี้ยวเนี่ย
มือชิม
จากคลองหอยโข่ง <laughs> คลองไม่ใช่คลองอะไรคลองหอยโข่ง สั่งมาชิมเลยเฉพาะเอาเนี่ย
มะนาวเนี่ย เพิ่มความหอม
อ๋อเพิ่มความหอมให้ยำด้วย
เนี่ยจะสู้กับหม่อมถนัดเด็กเนี่ยลองชิม
<laughs>
เดี๋ยวน้ำยาน้ำปลา
อย่าเค็มมากครับอย่าเค็มมาก
เดี๋ยวไตวาย
คือก่อนที่จะไตวายตับมันจะวายก่อน
ไม่เป็นไรครับตับแข็งแรง
ตับแข็งนะตับแข็งช่วงนี้ตับแข็งแรง โอ้โหนี่
ไม่พริก
สุดยอด
สวย
เอา
เอาครับจัดมา
จัด เรียงใส่จาน คือเรียงใส่จานนี่ก็
เอาปลาลงไปก่อนครับ
ดูหน้าคนเรียงก่อนนะฮะดูหน้าคนเรียง
แซ่บแน่นอน
เอาน้ำราดนิดหนึ่ง
โอเคพริก
โอ้ เอา
ครับ
เมนูนี้ชื่ออะไรครับเชฟยอด
ปลานิล
เชฟยอด
เหินหาว
ปลานิลเหินหาว
ปลานิลเหินหาวนะโอ้ปลานิลเหินหาวนะคือกินแล้วเหินเลย
ครับ
เหินฟ้าเลย
เหิน
กินแล้วเหินฟ้า
เด็ด
เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี
เติมพริกหน่อยครับ
เติมพริกเติมหน่อยนะครับ
ต้องโอเค
โอเค ครับนี่ก็คือปลานิลเหินหาวนะฮะเหินหาวคือทั้งกินไปแล้วหาวเลยนะฮะจากเชฟยอดกระทะสั่นวันนี้นะครับเป็นเทปแรกของยอดกระทะเชฟกระทะสั่นนะฮะปลานิลเหินหาวเดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ นาโชเล่เขาบอกว่า
ยัง
อร่อยวันนี้ แซ่บครับนัว นัวครับนัวอีหลี <laughs> เป็นการ นำวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติคือมะม่วงเบา
ผสมผสาน
กินแล้วก็เปรี้ยว มะม่วงเบาแล้วก็ปลานิลที่มีอยู่ในตู้เย็นพร้อมทั้ง เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่อร่อยมากผมยอมรับไว้เลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆนะเชฟยอดเชฟยอดกระทะสั่น
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
นะเดี๋ยวเทปหน้านะครับมาชมเทปยอดกระทะสั่นอีกกันต่อไปนะครับ ก็ติดตามมาทีวีเรื่อยๆนะมีหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ
ครับ